It took me hours when flowers is a simpler gift.
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะกับอาทิตย์นี้ พร้อมกับน้องแทนทัศน์สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ พูดด้วยครับ ยังไม่บ๊ายบายเลยลูกครับก่อนสิ เดี๋ยววันนี้มาพูดเรื่องแป้งผสมรองพื้นอของเมลลีนนะคะ ซึ่งเขาก็ออกมาตั้งนานแล้วล่ะ แต่ว่าพี่โอเพิ่งจะได้ลองซื้อมาใช้นะ ในกล่องตลับอย่างนี้นะคะ ไปซื้อที่ร้านบูธนะคะ ได้ถูกมากในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ราคาเต็มเขาขาย สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ไม่รู้ที่อื่นเขาขายถูกอย่างนี้หรือเปล่า ก็เป็นช่วงลดราคาของร้านเขานะคะ ก็มันเป็นรุ่นนี้ที่เอ่อเจนนี่เขาโฆษณาเป็นแป้งผสมรองพื้นที่เขาบอกว่าสามารถคุมมันได้ แล้วก็เอ่อเป็นแป้งที่มี เอส พี เอฟ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พี เอ บวกบวกบวก ปกปิดยิ่งกว่าปกปิดในระดับสามนะ ก็คือปกปิดสูงสุดนะนะคะ ก็ได้ทดลองใช้มาสองครั้งแล้ว เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูนะ ก็สำหรับความรู้สึกที่ที่ใช้นะ มันก็รู้สึกว่าตอนนี้หน้าแทนทัศน์นะ เนียนขาวใสกว่ากว่าพี่โออีก <laughs> นี่ขนาดก็ไม่ได้ใช้อะไรนะ แต่ว่าเอ่ออันนี้พี่โอก็ได้ลงไพรเมอร์เสร็จแล้ว แล้วก็เบสปรับสภาพสีผิวแล้วนะคะ ก็ต่อไปก็จะลงแป้งผสมรองพื้นเลย เอ่อ มันก็มันไม่วาวนะ มันก็ควบคุมมันได้ค่อนข้างดี แต่ว่าถามว่าปกปิดได้ไหม มันก็ปกปิดได้ในระดับหนึ่ง คือพี่โอเคยใช้แป้งผสมรองพื้นที่มันปกปิดขั้นเทพยิ่งกว่านี้อีกนะคะ ก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้ให้หมดก่อนแล้วจะไปซื้อตัวนั้นมา มาลองมาทำให้ดูนะ ก็ในตลับมันก็จะมีฟองน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ฟองน้ำชุบน้ำไว้แล้วนะ ซึ่งเมื่อวานไปเดินไปเดินเคาน์เตอร์เครื่องสำอางนะคะ ก็สังเกตดูว่าทุกแบรนด์เลยเขาจะใช้ฟองน้ำแล้วเขาก็จะ เอ่อชุบน้ำบีบไว้มันหมาดๆนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าใช้ฟองน้ำชุบกับน้ำแล้วมันจะทำให้ทาเกลี่ยแป้งผสมรองพื้นได้ติดที่ผิวได้ค่อนข้างดีกว่า คือมันเคลือบผิวได้ทั้งวันนะคะ มันปกปิดได้ดีกว่านะ อันนี้พูดจากความรู้สึกตัวเองนะคะ แล้วก็สังเกตว่าจากแบรนด์ตามตามที่เขาขายเครื่องสำอางนะ เขาจะใช้ฟองน้ำชุบน้ำไว้นะคะ ก็เนี่ยตลับนะ คนอื่นอาจจะเคยซื้อใช้มาบ้างแล้ว เอ่อ ก่อนหน้านั้น แต่ว่าพี่โอเพิ่งจะลองซื้อนะคะ ก็เอ่อเคยเข้าไปคุยใน Facebook ของเขานะ ของ เมเบลีน นะคะ เขาบอกว่าเอ่อมีคนบอกว่ารุ่นนี้มันปกปิดดีนะคะ ก็เลยลองซื้อมาดูขนาดปริมาณก็ เก้า กรัมนะคะ เอ่อเขามีสี่เฉดสีนะ พี่โอก็ซื้อแบบเอ่อเบอร์ศูนย์สองเป็นสีผิวขาวขาวเหลืองนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองกันเลยนะ อืม ก็เกลี่ยเกลี่ยก่อน อ่ะ เดี๋ยวก็เกลี่ยทีหลังนะคะ <laughs> จ้า จ้า สวัสดีครับใหม่สิ สวัสดีครับ ชอบออกทีวีไหมครับ ชอบออกกล้องไหม ยกมือขึ้น <laughs> ไหนหมีภูอยู่ไหนหมีภูอยู่ไหน หมีภู หมีภูครับ โอเคนะ ก็มันก็รู้สึกว่า ปกปิดได้ดีดีทีเดียวเลยล่ะ เอ่อ คิดว่าเป็นวิดีโอนี้ก็จะเป็นแนวทางให้กับ สาวๆหลายคนนะที่กำลังมองหาแป้งนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยใช้รุ่นนี้นะ ก็ลองไปซื้อมาทดลองได้ ก็ ก็พอใจนะคะ ซื้อแล้วก็ไม่ไม่เสียดายตังค์หรอกนะ <laughs> แต่ว่า ถ้าใครเคยใช้อยู่แล้วก็ มาแชร์มาแบ่งปันพูดคุยกันได้นะคะ ว่าชอบไม่ชอบยังไงเนาะ ก็เดี๋ยววิดีโอหน้านะ จะมาเห่อแป้ง ไม่ใช่เห่อแป้งสิ เห่อแปรงของ Laneige นะคะ เมื่อวานได้ไปช้อปปิ้งของ Laneige มาแล้วก็ ไม่ได้ซื้อนะ คือเขาเขาแถม ซื้อเครื่องสำอางของเขานะคะ ซื้อสเปรย์น้ำแร่ เดี๋ยววิดีโอหน้าจะมาพูดเรื่องสเปรย์น้ำแร่แล้วกันเนาะ นะคะ ก็อันนี้แป้งเอ่อ เออเขาบอกว่าเดี๋ยวพูดพูดเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านสรรพคุณให้ฟังเอ่อไม่มีส่วนผสมของน้ำมันและ น้ำหอมนะคะ แล้วก็อ่อนโยน กับผิวที่บอบบาง ไม่ทำให้เกิดสิวไม่อุดตันรูขุมขน อ่า โอเคค่ะ อันนี้ก็ อืม ก็ดีนะ มันก็คุมมันได้ตลอดวันนะคะ ก็ เออแต่ว่าทาเกลี่ยไปใหม่ๆ ก็รู้สึกว่ามัน มันก็นิ่ม มัน คือเนื้อแป้งมันนิ่มไงคะ มัน smooth อะนะ คือมันเกลี่ยง่ายนะคะ แต่ว่า คือพอสักพักหนึ่งสักชั่วโมงสองชั่วโมงรู้สึกว่าหน้ามันจะ เอ่อ เนียนนะ ทาไปใหม่ๆเหมือนกับว่ามันผิวมันแห้งนะ คงจะเป็นว่าช่วง เอ่อ ช่วงยูโซนของพี่โอมันแห้งนะ ทาไปมันก็เลยแห้ง พอสักพักหนึ่งก็อย่างที่บอกว่า ให้น้ำมัน เอ่อ น้ำมันของผิวหน้ามันซึมออกมาก่อน ผสมกับแป้ง เอ่อ รองพื้นตัวเนี้ย รู้สึกว่าผิวมันจะแบบ เอ่อ นุ่มนะ มัน มันเนียนขึ้นนะคะ ก็ทาใหม่ๆจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะคะ ก็ คิดว่า เมสเซจมา <laughs> คิดว่าโอเคนะ สำหรับความรู้สึกก็คือมันไม่แพงมากแล้วก็หาซื้อง่ายนะคะ ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความเห็นได้เต็มที่นะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อนครับ น้องแทนทัศน์ บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย